สวัสดีครับมีคนถามเข้ามานะครับว่าการที่เห็นปลาลอยหัวเนี่ยแปลว่าปลาป่วยจริงหรือเปล่านะครับจริงๆคือไม่เสมอไปนะครับการที่เราพบปลาลอยหัวส่วนมากเกิดจากอะไรครับหายใจไม่พอใช่ไหมครับอากาศไม่พอส่วนมากเนี่ยมักจะมาจากการที่ออกซิเจนในน้ำนเนี่ยมันต่ำแล้วก็ไม่พอเพียงนะครับซึ่งการที่ออกซิเจนในน้ํามันต่ำเนี่ยแน่นอนนักพบในช่วงเช้าตรู่ใช่ไหมครับเพราะอะไรละครับเพราะตอนกลางคืนเนี่ย ใช่ไหมฮะสาหร่ายแทงต้นต่างๆเนี่ยมีการหายใจนะครับไม่มีการสังเคราะห์แสงมาชดเชยก็ทำให้ออกซิเจนนะต่ำลงไปได้นะครับจะพบว่าบ่อที่มีสาหร่ายเยอะๆนะครับบ่อน้ําเขียวๆเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อการที่ปลาจะขาดออกซิเจนในช่วงเช้าอย่างสูงเลยนะครับแต่บางทีการที่ปลาลอยหัวเนี่ยอาจจะแปลว่าปลาป่วยก็เป็นไปได้นะครับมันก็มีโรคบางโรคที่ทำให้เหงือกเขาพิดปกปตินะครับเราก็จะเห็นปลาขึ้นมา อ้าปากพุบอากาศหายใจนะครับยังไงก็ลองดูลองหาสาเหตุนะครับถ้าปลาป่วยนะครับรีบรักษาอย่างนั้นทวงทีแล้วก็จัดการรูปภาพน้ำให้เหมาะสมนะครับสวัสดีครับ